สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเย็นๆด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็แวะตลาดมานะจ๊ะ คือแบบของในตู้เย็นหมดแล้ว ไม่มีของที่จะทำอาหารเนาะทุกคน เราก็จะไปได้อะไรมากะเพรานะจ๊ะ เอาไว้ผัด ก็ผักชีฝรั่งเอาไว้ใส่พวกต้มยำแล้วก็ส้มตำ มีพริกเขียวนะเอาไว้ทำไอ้น้ำจิ้มซีฟู้ด พริกแดงจินดาจ้า แล้วก็มีแตงกวาถุงหนึ่งใหญ่มาก ฝั่งนี้ก็มีชุดต้มยำจ้า อันนี้ต้มยำเนาะ ก็มีแตงเหมือนกัน แตงก็ซื้อมาไว้เยอะมาก <laughs> ชอบกินตำแตงเนาะ แล้วก็เอามาแจ่วอะไรอย่างเงี้ย ก็มีขนมจีนนะ เข่งเล็กนะจ๊ะ สั่งมาเข่งเล็ก ก็มีผักกาดขาวนะจ๊ะทุกคน ก็มีถั่วฝักยาวเนาะ อันนี้ขาดไม่ได้เลย ตำถั่วคู่ผักเนี่ย ถั่วสวยมากนะจ๊ะ สวยแล้วก็ยาวมาก ขอบคุณที่รับชมจ้า เจอกันใหม่นะจ๊ะ